จ้าพี่น้องปีนภูขึ้นมาจนฮอดพักเพลงเนาะ ก็ว่าละได้เห็ด ก็ไม่ได้พอดีมาเห็ด มาเห็นเห็ดเนาะ เห็ดไข่สองดอกน้อยนะพี่น้อง ก็เพชรละโงกเท้าสองดอก เอาเก็บมือ ดีกว่าไม่ได้แกงกินน้ำมันก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ มันมีอ้อเฮอเอ็นอะไรละ พอดีมาได้นะนี่เลย ได้สองสามดอกน้อย ปั๊บมันมีออกพี่น้องเนาะ ได้เห็ดเท้าสองสามดอก อ่ะ ปีนเขาขึ้นมาออกกำลังกาย ปั๊บมันมีออกก็ไม่ได้เพิ่งได้พี่น้องเนาะ เลาะไปทั่วภูทั่วเขาก็ไม่ได้ มาเห็นนั่นนี่เลย ก็ได้เอามือ ตำใส่แจ่วเผ็ดๆเนาะ ต้มลงไม้ฮ้อนๆกับ ได้ซื้อมันสักน้อยก็เอาเห็ดไข่ก็มันไม่ได้เลย เห็ดนั่นเลยละดอกนึงพอเท่าเสียดอกใหญ่อยู่ เท่าเปื่อยเสียพี่น้องเนาะเอาไว้ให้มันเป็นเสือต่อไป ของมันมีอ้อหลายเนาะพี่น้อง ปีนขึ้นมาหดหลังเขาแล้ว มันไม่ได้เห็ด ได้เห็ดไข่สองดอกน้อยสามดอก พี่น้อง อันนี้เนี่ยอยู่ถึงอยู่ถึงหลังเขา ปีนขึ้นมาวิทย์แล้ว มาเลาะเบิ่งเห็ดนั่นแหละ เพิ่นคูสีกะ เห่ากวาดเลยจ้าเห่าพี่เลย กับมันอ้อเนาะโอ้ยเอาปลาเลอเห็ดนะ มันมีอ้อเสเห็นมาเพิ่นมีอ้อ ไม่ได้ยินเพิ่นเว้าเดาะจะขึ้นมาซื่อๆเหมยลกยาละเบิ้งเป็นบรรยากาศก่อนมานี่ เห็นไปทางเทิงภูเทิงเขาก่อนวะ เปลี่ยนบรรยากาศ มาเที่ยวภูมานี่ เลาะโคกเลาะภูก่อน เฮ็ดพี่เลอก็ไม่อ้อเฮ็ดพี่เลอก็ไม่อ้อ ก็ไม่มันอ้อแล้วก็เต็มละกระตาพี่น้องเอ้ย มันอ้อคือตั้งเก่าอันนี้เฮ็ดมีอ้อพัดมาซื้อขึ้นอยู่มาละมา เมยลงเฮอหน้าแล้วก็หน้าขึ้นกินภูก่อน พี่น้อง ขี้แค่น้ำ เป็นแต่ยานพลาด พอดีฝนกระตกพอดีเป็นปล่อยๆ พอดีเอ็ดไม่ให้ได้กรีดยางเนาะผู้เลิกอะ เอ้ยแห้งแท้กะ แห้งอยู่ดอกเป็นบางทรงบางตอน มาฮอดหลังเขาแล้ว บรรยากาศบนหลังเขานี่นะ บรรยากาศบนหลังเขา ตกไม่แห้ง มาเลาะภูเลาะเขาว่าละได้เห็ดก็ไม่ได้ ก็เลยมาถ่ายเอาภาพ ด่านเถอะพี่น้องเบิ่งเด้อนะด่าน ด่านยามฝนพี่น้องเบิ่งแด คอยไปสุดลูกหูลูกตา มาเบิ่งทิวทัศน์เด้อพี่น้องเด้อ มาถ่ายด่านให้พี่น้องเบิ่ง เป็นด่าน เห็ดตาบก็ไม่ทันอ้อไม่ทันฮอดวันทีมันเนาะ กันยาบ่ สิบสามสิบสี่กันยาบ่เห็ดตาบอ้อนะ พี่น้อง มาถ่ายภาพด่านให้พี่น้องเบิ่งเนาะสุดลูกหูลูกตาเถอะด่าน จ้าคลิปนี้ก็เท่านี้ละเด้อขอบคุณสวัสดีค่ะ